สิ่งที่รัสเซียกลัวขณะนี้ จนต้องมีการระดมพลครั้งใหญ่ สะท้อนให้เห็นว่าโอกาสที่จะมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์มีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูงมาก นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับเราอาจจะมองผิวเผินเข้าใจว่ารัสเซียนั้นนะกำลังกลัว ยูเครนแต่ความจริงแล้วไม่ใช่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์ม ของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศฮะการต่างประเทศต้องจับตามองให้ดีฮะเพราะสถานการณ์โลกตอนนี้ ใกล้เข้าสู่กระบวนการแตกหักในรอบสุดท้ายโดยเฉพาะสงครามนิวเคลียร์ เริ่มต้นเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าช็อก นะครับแออัดฉลองฮาโลวีน ขาดอากาศหายใจ <coughs> ยอดผู้เสียชีวิตอย่างน้อย146ราย นะครับพบผู้เสียชีวิต146รายนะครับในเหตุฝูงชนจำนวนมากจัดเฉลิมฉลองเทศกาลฮาโลวีนนะครับเบียดเสียดกันจนขาดอากาศหายใจ ในย่านท่องราตรีแห่งหนึ่งในกรุงโซลนะครับเมืองหลวงของเกาหลีใต้ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับในขณะที่ อีกเหตุการณ์หนึ่งเบื้องต้นไม่มีคนไทยในระยะแรกต่อมาก็รายงานว่ามีคนไทย เสียชีวิต1รายคนต่างชาติเสียชีวิต19ราย นะครับและมีจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นในเวลาต่อมานะครับในขณะที่มีการตั้ง5คำถามคำตอบที่อยากรู้เกี่ยวกับการเบียดเสียด ตายกว่า150ศพที่เกาหลีใต้ นะครับก็มีการตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นคนนับแสนคนพากันไปในย่าน อินแทวอน นะครับช่วง <coughs> เฉลิมฉลองเทศกาลฮาโลวีน ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองที่ไร้ขีดข้อจำกัดเข้มงวดเรื่องสถานการณ์โควิด -19 ครั้งแรกในรอบ 3 ปีที่ผ่านมานะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ถูกคำถามตั้งคำถามในโซเชียลมีเดีย นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับในขณะที่ ทหาร นะฮะ3ทหารสหรัฐอเมริการอดชีวิต ร่างเกลื่อนกราดนะครับทุกขนทุกแห่งล้นเป็นโดมิโนฮาโลวีนเกาหลีใต้นะครับฮีโร่ช่วยอุ้มคนออก ไปหลบอย่างที่ปลอดภัย นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าทหารสหรัฐ3คนรอดชีวิตมาได้เล่าเหตุการณ์ระทึก และโกลาหล ยอมรับเห็นฝูงชนจำนวนมากต้องรู้มีสิ่งผิดปกติเห็นร่างคนเกลื่อนกลาดไปทั่วทุกแห่งทุกหน เหตุเกิดระหว่างการบิดเสียดเพื่อแทรกเข้าไป ทำให้เกิดการล้มเป็นโดมิโนชี้ยิ่งผู้คนแตกตื่นมากเท่าไหร่ยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายมากยิ่งขึ้นบวกพื้นที่จัดงานเป็นลักษณะเหมือนพื้นที่ปิดตายจากฝูงชนจำนวนมหาศาลหลั่งไหลเข้าไปบนถนน ที่เล็กแล้วก็แคบด้วย นะครับซึ่งต่อมาเนี่ยเกาหลีใต้ก็มีการไว้อาลัย นะครับเหยื่อฮาโลวีน ต่อมา153ศพญาติแห่แจ้งผู้สูญหาย เกาหลีใต้นะครับก็ปรากฏว่ารายงานผู้สูญหายอีก 2,600 คน กระทรวงมหาดไทยสมขาวยอมรับไม่คิดว่า คนจะ ไปฉลองมากขนาดนั้นจึงไม่ได้เพิ่มตำรวจรักษาความปลอดภัยแต่ส่งตำรวจจำนวนมากไปคุมจุดที่มีการชุมนุมประท้วง แทน นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญเกี่ยวข้องกับเรื่องของความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครน รัสเซียเดือดระงับข้อตกลงส่งธัญพืชนะครับ อ้างยูเครนส่งโดรนโจมตี กองเรือรบในครัชเมีย รัสเซียนะครับระงับการเข้าร่วมข้อตกลงธัญพืชที่มีสหประชาชาติเป็นคนกลางอ้างว่ายูเครนใช้โดรนโจมตีครั้งใหญ่ ต่อกองเรือของพวกเขาในครัชเมีย ส่งผลต่อความคลี่คลายสถานการณ์นะวิกฤตอาหารโลกนะครับ กลาโหมของรัสเซียเปิดเผยว่ายูเครนโจมตีกองเรือทะเลดำใกล้เมืองเซวาสโตโพลนะครับใกล้แหลมครัชเมียที่มอสโกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนด้วยโดรน 60 ลำ มีผู้เชี่ยวชาญของกองทัพอังกฤษคอยช่วยประสานงานโจมตีแบบ ก่อการร้ายนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นแต่สิ่งที่ตามมาก็มีการโจมตีฐานที่มั่นของรัสเซียพร้อมๆกันอีก 4 จุดแต่ก็ประสบกับความล้มเหลว ในขณะที่เข้าใกล้สงครามปรมาณูเข้ามาทุกทีสื่อมีการวิเคราะห์ว่ารัสเซียส่งสัญญาณเตือน หากพบสหรัฐมีการประจำการนิวเคลียร์ใหม่ในยูเครน รัสเซียนะครับระบุเร่ง ประจำการอาวุธนิวเคลียร์ เทคนิค B61 ของสหรัฐอเมริกา ตามฐานทัพต่างๆของนาโต้ในยุโรปเท่ากับเป็นการลดธรณีประตูสำหรับการใช้อาวุธนิวเคลียร์และรัสเซียจะนำการเคลื่อนไหวดังกล่าวเข้าสู่กระบวนการพิจารณาทบทวนแผนงาน ด้านการทหารของประเทศ ในขณะที่หลายพันคน ชุมนุมนะฮะต่อต้านรัฐบาลเช็กอีกรอบหนึ่งนะครับโวยสนใจยูเครนมากกว่าประชาชนของตัวเอง ผู้ชุมนุมหลายพันคนรวมตัวกันที่กรุงปาร์คนะครับเพื่อต่อต้านรัฐบาล ขวากลางกล่าวโทษหาว่าต้นตอนะครับราคาข้าวที่แพงขึ้นและเพิกเฉยต่อประชาชนของตัวเอง ที่มัวแต่ให้ความสนใจ ไปกับยูเครนประเทศที่ถูกสงครามนะครับการเดินขบวนครั้งนี้มีการเคลื่อนขบวนซึ่งมีเกี่ยวข้องกับกลุ่มขวาจัดเป็นแกนนำและประจวบกับเป็นวันหยุดประจำชาติ 28 ตุลาคมเนื่องในวันประกาศเอกราชเชโกสโลวาเกีย ปี 1918 พอดิบพอดี ในขณะที่บอริส จอห์นสันนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษกลัวข่าวกรองลับของอังกฤษขายหน้านะสั่งปิดข่าวโทรศัพท์ส่วนตัวลิทรัสโดน ปาปารัสซี่รัสเซียแฮ็กนะครับเชื่อมีความลับสุดยอดรั่วถึงวลาดาเมียร์ปูติน สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าโทรศัพท์ส่วนตัวของอดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษลิทรัสถูกแฮ็กโดยเอเย่นที่เชื่อว่าทำงานให้กับประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินไปได้สำเร็จ เชื่อว่ามีความลับสุดยอดของอังกฤษประเด็นการเจรจากับยูเครน และเรื่องส่วนตัวถูกล้วงออกไปเกิดขึ้นระหว่างการแข่งขันเลือกผู้นำพรรคคอนเซอร์เวทีฟ ช่วงหน้าร้อนแต่นายกรัฐมนตรีเวลานั้นบอริสจอนสันปิดข่าวกลัวเสียชื่อหน่วยข่าวกรองของอังกฤษ นะครับในขณะที่ตะวันตกฮะก็มีการช่วย พ่อเมืองของยูเครนโอดชาวยูเครนอาจจะหนาวตายหลังรัสเซียถล่มโรงไฟฟ้าเสียหายยับเยิน ชาวยูเครนจำนวนมากอาจจะหนาวตายในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจนกว่าตะวันตกจะเข้ามารับมือ กับ เขาลางวิกฤตที่กำลังเข้ามาเยือนอันเนื่องมาจากปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของรัสเซียที่ถล่มโครงสร้างพื้นฐานทางพลังงานของประเทศจนย่อยยับนายกเทศมนตรีของยูเครนนะครับเปิดเผยกับสื่อมวลชนในสหราชอาณาจักร นะครับนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะที่มั่นของรัสเซีย 4 จุด นะครับโดยยูเครนแล้วก็มีการถล่มเรือนะครับของรัสเซียด้วยนะครับซึ่งการถล่มครั้งนี้นะครับปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จ ประเด็นที่น่าสนใจคือการตอบโต้ นะครับและการประจำการอาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซียกำลังจะเป็นประเด็นสำคัญ การเตรียมพร้อมตอนนี้ ทหารรัสเซียกว่า 300,000 นายที่ผนวกเพิ่มเติมนะครับ <coughs> จาก กองกำลังเดิมที่มีอยู่ตอนนี้มีความพร้อมอย่างเต็มที่นะครับและมีโอกาสที่จะเข้าทำการโจมตีในระลอกสุดท้ายแต่ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับสงครามนิวเคลียร์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และที่สำคัญรัสเซียกลัวอะไรกันแน่ สิ่งที่รัสเซียกลัวขณะนี้ จนต้องมีการระดมพลครั้งใหญ่ สะท้อนให้เห็นว่าโอกาสที่จะมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์มีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูงมาก นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับเราอาจจะมองผิวเผินเข้าใจว่ารัสเซียนั้นนะกำลังกลัว ยูเครนแต่ความจริงแล้วไม่ใช่ รัสเซียกลัว กองกำลังขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นะครับจะทำการโจมตีรัสเซียหากรัสเซียทำการเพลี่ยงพล้ำหรือหาก รัสเซียใช้อาวุธนิวเคลียร์ถล่มยูเครน อย่างไรก็ตามสถานการณ์แบบนี้นะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปโอกาสจะเกิดการแตกหัก หลังวันที่ 8 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2565 มีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูงมากและน่าจะแล้วสดขออภัยฮะน่าจะแล้วเสร็จนะครับในยกต้นๆถ้าเกิดสงครามนิวเคลียร์ก็ก่อน คริสต์มาส 24-25 ธันวาคม นะครับการเตรียมพร้อมของรัสเซียครั้งนี้น่าจับตามองนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมเรียนไว้ในช่วงเดือนตุลาคม จะหนักกว่าทุกรอบที่ผ่านมาภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้น ในพม่านะฮะก็ กลุ่ม KNU มีการโจมตี โรงพักนะครับของทหารพม่านะครับในโซมาเลียก็ปรากฏว่ามีคาร์บอมเกิดขึ้นตายมากกว่า100ศพ นะครับใน เกาหลีใต้เกิดการเหยียบกันตายเกิดขึ้นฮะ153ศพ นะฮะที่เสียชีวิตสูญหายอีก 2,600 คน นะครับแล้วก็เกิดเหตุแผ่นดินไหวตอนนี้กำลังมีพายุเข้ามานั่นหมายความว่าสถานการณ์หลังจากนี้โอกาสจะเกิดภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมาก และคนมีชื่อเสียงรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหลังจากวันที่ 8 นะครับพฤศจิกายนพุทธศักราช 2565 มีความเป็นไปได้สูงและมีโอกาสที่จะมีการใช้สงครามนิวเคลียร์หรืออาวุธนิวเคลียร์ในการเล่นงานกันนะครับในสงครามระลอกนี้อย่างแน่นอนนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ